ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณสำหรับการดูแลของทุกท่าน ในภายภาคหน้าข้าก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสำนักศึกษาหลิงฉิง
ข้อบกพร่องของเกราะนี้เห็นได้ชัดว่ามี7ข้อ ทำไมพวกเจ้าถึงพูดว่า6
บังอาจ เกราะนี้ข้าเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ข้าจะไม่รู้ได้ยังไงว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหน
ในเมื่อเจ้าบอกว่ามันมี7ข้อ เช่นนั้นเจ้าก็ลองพูดมา หากมันเป็นจริงข้าจะถือว่าเจ้าผ่าน
อาจารย์เย่ เรื่องนี้
ในเมื่อสำนักศึกษาหลิงฉิงกำลังรับสมัครคนที่มีความสามารถจึงควรยุติธรรม
มองจากภายนอก เกราะมีช่องโหว่ทั้ง4มุมได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกราะ เกราะก็ไม่สมบูรณ์
ข้อบกพร่องของข้อนี้เรารู้กันหมดแล้ว แล้วข้อบกพร่องที่7อยู่ตรงไหน
ข้อบกพร่องสุดท้ายคือเจ้า แม่นางหวังเฉิน
ข้าเหรอ
ที่แท้แค่อยากทำให้คนอื่นประทับใจ ถ้าอย่างนั้นบอกข้าได้ไหมว่าทำไมแม่นางหวังถึงบกพร่อง
พลังวิญญาณในร่างกายของแม่นางหวังเฉินหยุดนิ่ง และนางไม่สามารถรักษาเกราะไว้ได้เป็นเวลานาน ภายใน3วินาที เกราะจะแตกออกเอง
หวังเฉิน เกิดอะไรขึ้น ข้าได้รับบาดเจ็บจากการประลองกับคนอื่นเมื่อไม่กี่วันก่อน ดังนั้นข้าจึงทนไม่ไหวอีกต่อไป คนที่ชื่อชูยี่สามารถมองออก คราวนี้เรามอบตำแหน่งอาจารย์ให้กับเขาดีกว่า
อาจารย์เย่ เห็นได้ชัดว่าข้าผ่านก่อน อาจารย์ฟู่เป็นคนขององค์ชายสอง และเขาก็ผ่านการทดสอบ ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ในเมื่อทั้งสองคนผ่านการทดสอบแล้ว เพื่อความเป็นธรรม ทั้งสองคนควรได้รับการว่าจ้าง อีก2วันจะเป็นพิธีปฐมนิเทศของศิษย์ พวกท่านจงกลับไปเตรียมตัวให้พร้อม ขอแสดงความยินดีด้วยนะชูยี่ ต่อไปพวกเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้ว
พิธีปฐมนิเทศที่อาจารย์เย่พูดถึงเมื่อกี้คืออะไรหรอ
เหล่าอาจารย์ทั้งหมดจะต้องเปิดรับสมัครลูกศิษย์อย่างเปิดเผยในพิธีปฐมนิเทศ ยิ่งรับศิษย์ได้มากเท่าไหร่ ตำแหน่งของคนผู้นั้นในสำนักก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ข้าจะพาเจ้าไปลงทะเบียนก่อน
ขอบคุณ
เกือบถูกเจ้าเด็กเวรนี่ทำให้เสียเรื่องใหญ่แล้วสิ เรื่องใหญ่หรอ เรื่องอะไร ข้าได้รับบัญชาจากองค์ชายสองให้มาตามหาผู้รอดชีวิตของนิกายไทเก๊กที่ซ่อนอยู่ในสำนักแห่งนี้ สำนักไทเก๊ก พวกเขาไม่ตายกันหมดแล้วหรอ เมื่อหลายเดือนก่อน จักรพรรดิสังเกตเห็นว่ามีใครบางคนในสถาบันนี้ใช้วิชาของสำนักไทเก๊ก ไม่ ข้าอยู่ในสถาบันทุกวัน หากมีคนใช้วิชาของสำนักไทเก๊ก ข้าน่าจะสัมผัสถึงมันได้ เพื่อให้สำนักไทเก๊กล่มสลาย พวกเราทุ่มเทอย่างหนัก และเราต้องไม่ปล่อยให้มันฟื้นคืนชีพ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องรายงานความวุ่นวายในสถาบันให้ข้าทราบด้วย ขอรับ เราเข้า อาจารย์ทุกคนเริ่มรับลูกศิษย์แล้ว อย่าเบียด อย่าเบียด ทุกคนเข้าแถวแล้วเข้ามาทีละคน อาจารย์ฟู่เซียน โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย โปรดรับข้าด้วย หากเจ้าต้องการเป็นศิษย์ของอาจารย์ฟู่เซียน เจ้าต้องจ่าย10,000หินวิญญาณ นี่มันแพงเกินไปนะ หมื่นหินวิญญาณสามารถแลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่สดใสได้ไม่ดีหรอ ถูกต้อง ขอเพียงแค่ได้เป็นศิษย์ของอาจารย์ฟู่ก็จะได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ข้าขอสมัครด้วยคน
ไม่มีคนมาสมัครแม้แต่คนเดียว ชูยี่ พวกเขาแย่งสิทธิ์ไปหมดแล้ว เจ้าไม่ร้อนใจเลยเหรอ
ศิษย์อยู่ที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณ ขยะพวกนั้นถึงมาข้าก็ไม่เอา จริงสิ ข้าได้ยินมาว่าในสำนักศึกษาหลิงฉิงมีเต่าดำพันปีอยู่ตัวหนึ่ง เจ้ารู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน
เจ้ายังมีแก่ใจมาหาเต่าดำอีก ถ้าหาลูกศิษย์ไม่ได้5 คนเจ้าจะถูกไล่ออกนะ
เจ้าจะตื่นตระหนกไปทำไม
เจ้าทำให้ข้าโมโหแล้วนะ
คุณชาย ท่านตัดสินแล้วหรือยังว่าจะไปเป็นศิษย์ของอาจารย์ท่านใด มาดูกันก่อน แล้วอาจารย์คนนั้นล่ะ
นายน้อย ชายคนนั้นเป็นอาจารย์มาใหม่และไม่มีชื่อเสียงมากนัก ข้าขอแนะนำให้ท่านเลือกอาจารย์ฟู่
เจ้าโง่ ข้ามาสำนักศึกษาแค่พอเป็นพิธี ด้วยพรสวรรค์ของข้า ต่อให้หมูเป็นอาจารย์ ข้าก็จบการศึกษาได้
มีคนอยากมาเป็นศิษย์ข้าเหรอ
อาจารย์ชู ข้าขอสมัครเป็นศิษย์ของท่าน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ